นัดชิงชนะเลิศ นัดชิงแชมป์มวยปูนเสือครั้งที่ 24 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ระเบิดศึกในวันที่ 26 ตุลาคม 2568 แฟนหมัดมวยไม่ควรพลาด ฝ่ายแดงอนันตชัย ลานนาวอเตอร์ไซค์ 19 ปี 170 เซนติเมตรจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลา ผ่านสังเวียนบนผืนผ้าใบมา 40 กว่าไฟ เป็นมวยขวา อาวุธหลากหลาย ระยะประชิดหมัดศอกสวนแรง กล้าบวกกล้าสวนวงในเลือรัดมาตีแข็งแกร่งแข็งแรง เวทปล่อยๆ 55 กิโลกรัม ในนามเดิมเพชรอนันต์รอพลาน 47 หรือว่าสดวินหลายยิม ลอยลำ ผ่านการคัดเลือก มาหลายไฟต่อหลายไฟ จากการชก ที่ผ่านมา ชนะคะแนนแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมท ชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิ ชนะคะแนนก้องมีชัยววันนิมิตร ชนะคะแนนราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5แพ้คะแนนให้กับแคมเมรูนสิทธิ์ลมหนาว ชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน ชนะคะแนนแคมเมรูนสิทธิ์ลมหนาวคืนอีกครั้งหนึ่ง ลอยลำมาตัดเชือกกับก้องสนั่นสอเทียนโพ ในไฟนั้นอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ บทเบียดพลิกชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพมาอย่างดุเดือดเผ็ดมัน ลอยลำเข้ามาสู่นัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้ แฟนหมัดมวยทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะทางใต้ รีบส่งกำลังใจมาเพื่อเชียร์ ให้อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นั้น ได้รับการชูมือในการศึกชิงในครั้งนี้ เชื่อว่าแฟนคลับทั่วทั้งประเทศ ก็มีไม่แพ้กันในพิกัด 113 ปอนด์ชนกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ใคร คือเสือตัวที่ 24 ในไฟนี้ในครั้งนี้ แฟนมัดมวย อย่าลืมอย่าพลาด ติดตามรับชมถ่ายทอดสด 14.30 น.เป็นต้นไป ทางช่อง 7 สี HD 35 ในใจท่านชอบใคร พลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวง
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ